สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆเนาะที่เข้ามารับชมนะครับกับช่อง YouTube นะครับต้าเเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับ20ใช้คำว่า20 25นะครับ25เนาะ25 เมษายนนะครับ2564นะครับ ก็ ตังเข้านะครับเมื่อคืนนี้นะครับเงิน YouTube นะครับเป็นเงินก้อนแรกนะครับที่หลังจากทำ YouTube มานะครับ ก็สรุปว่า YouTube นะครับทำเงินได้จริงนะครับตามที่ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายทางช่องนะครับแต่ละช่องเนาะที่เขาทำเขาบอกนะครับลงในวิดีโอลงในคลิปนะครับให้เราไปกดดูนะครับว่า YouTube สร้างรายได้จริงไหมนะครับสรุปสร้างได้จริงครับนะครับ ผมในส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เงินจาก YouTube นะครับแต่ สิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับทำไม ยูทูบเบอร์นะครับทำไมเขามีเงินเขาเยอะเขารวยนะครับเขามีเงินเยอะจริงๆเขาทำ YouTube นะครับ อันนี้จากที่ว่ารายได้มันเข้าของตัวเองนะครับเห็นนะครับเห็นของรายได้นะครับที่มันเข้าเนาะ รู้เลยว่า YouTube ช่องดังๆที่คนติดตามเป็นล้าน sub เป็น10 ล้าน sub ขึ้นนะครับเนาะ เดือนหนึ่งก็หาเงินได้เป็นล้านนะครับใช้คำว่า 500,000 600,000 ได้นะครับไม่รวมโฆษณานอกเนาะนะครับ ขนาดของตัวเองคนดูหลักแสนนะครับ คนดูหลักแสนยังเงินยังได้เป็นหลักพันแล้วครับพี่น้องนะครับหลักพันแล้วเนาะ ฟุกถ้าคนดูเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้านถ้าฟุกขึ้นมาเนี่ยโอ้ เงิน 6-7 หมื่นเนาะพี่น้องนะครับสมมติว่าคนดูประมาณ10 ล้านเนี่ยนะครับเอา10 ล้านเนาะ มันไม่ใช่เป็นแสนหมอนะครับนี่คือ YouTube นะครับกับการ หารายได้ในรูปแบบนะครับ วิดีโอเนาะนะครับ ก็มาเข้าเรื่องของตัวเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเนาะที่ทำ YouTube แล้วยังไม่มีคนดูยังท้อยังอะไรอยู่นะครับก็อย่าลืมว่าทุกวันนี้มันมีการแข่งขันกันเยอะนะครับ คนก็รู้ว่า YouTube มันสร้างรายได้เนาะก็มาทำ YouTube กันเยอะนะครับ บางช่องคนติดตามยังไม่ถึงหลักพันยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์บางคนก็คนติดตามเยอะนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการทำของช่องของเราเนาะนะครับ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเนาะมันก็จะอยู่กับเรายาวนานนะครับช่องนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอันดับแรกไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังอะไรนะครับ กล้าพูดกล้าแสดงออกปกตินะครับทำไปนะครับคิดว่าเป็นงานเสริมเราด้วยนะครับ ถ้าเรามีงานประจำยิ่งดีนะครับเราก็ใช้เวลานี้ทำ YouTube นะครับทำในสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วบอกต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับรู้รับทราบนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีนะครับในการทำช่องเนาะ นะครับแต่ถ้าว่าเรา ไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไปก๊อปแปอะไรไปนู่นไปเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานกับเรานะครับ ทีนี้ก็มาพูดในส่วนของรายได้นะครับที่รายได้มันได้จริงไหมนะครับก็คือถ้าผมเปรียบเทียบที่ผมไล่ดูทุกคลิปนะครับของผมนะครับ ถ้าคนดูประมาณ 2,000 คนดูนะครับถ้าตั้งเริ่มตั้งแต่ผมเปิดรายได้เนาะนะครับ ผมเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่1ดอลนะครับ เนี่ยคือ รายได้จริงนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เท่านี้นะครับของผมตลอดเลยนะครับ1ดอลนะครับถ้า 4,000 ก็จะได้ประมาณ2ดอลนะครับ2ดอลกว่าหรือ 1.7 1.8 นะครับแล้วแต่คลิปนะครับแต่มันก็ผมก็เฉลี่ยให้อยู่2ดอลนะครับ ก็คือ2เหรียญนะครับ ก็จะได้นะครับก็ช่องของผมนะครับคนติดตามก็หลัก2หลักพันนะครับก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่า อ๋อแค่คนหลักพันมันก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับบางที มันก็เปลี่ยนมุมมองอีกแบบนึงนะครับจากที่ว่าผมไม่เคยนั่งอัดคลิปอัดวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะได้ชมกันนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับเป็นวันแรกนะครับที่ว่ารู้สึกดีใจเนาะก็ใช้เวลา3เดือนนะครับในการ ได้ตังค์จาก YouTube เนาะเขาโอนตังมาให้นะครับผ่านธนาคารนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับเนาะอันดับแรกเราถ้าใครอยากมีรายได้นะครับผมแนะนำเลยเนาะ นะครับ YouTube นะครับสร้างรายได้จริงนะครับผมว่าเห็นผลเยอะนะครับนะ ถ้าเราทำคลิปที่ดีแล้วคลิปที่ว่าเราออกมาแล้วมีคนสนใจของเราแหละ ผมเชื่อว่า มันอาจจะทำให้เรามีตังค์มีกำลังซื้อรถได้นะครับ แต่อย่างน้อยของผมก็คือ ผมดีใจอย่างหนึ่งก็คือว่าต่อไปมันก็จะเป็นเข้าทุกเดือนนะครับเข้าเป็นทุกเดือนเนาะมันก็เป็นเงินค่าขนมเหมือนค่าขนมไปเลยนะครับ ต่อให้คนติดตามไม่เยอะนะครับคนดูไม่เยอะแต่ว่าผมก็มองว่าผมจะได้เป็นค่าขนมครับทุกๆเดือน ถ้าเฉลี่ยแล้วตอนนี้นะครับผมดูแล้วนะครับต่อเดือนผมจะได้อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนเนาะต่อไปนะครับ ก็ ถ้าใครสงสัยนะครับในการทำ YouTube นะครับในกระบวนการทำเรื่องGoogle AdSense เรื่องเงินเรื่องอะไรที่ว่า นะครับสงสัยนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะทำทุกอย่างนะครับทำเองคนเดียวเนาะนะครับไม่มีอาจารย์เลยนะครับ ผมก็ มาขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็คือมาขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับที่ให้ค่าขนมนะครับก็สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ท่าน ทุกท่านนะครับจะพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ จากที่ไม่กล้าพูดตอนนี้ก็เริ่มกล้าเริ่มอะไรแล้วนะครับทีนี้ก็จะพยายามสรรหาความรู้หรือเรื่องที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับในเกี่ยวกับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนาะที่ผมทำอยู่รถเมคโครเนี่ยเนาะนะครับจะพยายาม เอาเข้าไปในเรื่องนะครับเนาะนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับคำพูดคำจานะครับยังไม่ชัดไม่เจนนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะครับคลิปต่อจากไปนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วดูกันยาวๆนะครับไม่เบื่อนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับส่วนใครที่สงสัยนะครับเรื่องรายได้นะครับของ YouTube นะครับผมก็บอกท่านทุกท่านไปแล้วเนาะถ้าเราทำกดทำอะไรผ่านนะครับคนดูผ่านนะครับชั่วโมงผ่านนะครับ ผมก็ ส่วนในมุมมองของผมก็คือผมได้อยู่ที่ 2,000 คนดูต่อ1ดอลนะครับหรือ 1 เหรียญนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคลิปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูทุกคลิปแล้วอยู่ประมาณนี้หมดครับ ก็ ถ้าวันใดวันหนึ่งฟลุกขึ้นมาแล้วคนดู2 ล้าน จะ พันเหรียญนะพี่น้องคูณเข้าไปแล้วก็เอาดีละโอ้ยไม่รู้ก็คูณไปครับ 2,000 คนดูนะครับ 2,000 คนดูต่อ1เหรียญนะครับถ้า2 ล้าน 3 ล้านมันก็หารเข้าไปหาร2นั่นก็อยู่กี่เหรียญแล้วคูณ30 บาทเข้าไป เนี่ยครับสาเหตุที่ยูทูบเบอร์แต่ละท่านแต่ละท่านเนาะทุกวันนี้ จนเอาอาชีพนะครับยูทูบเบอร์เป็นอาชีพหลักนะครับเพราะมันทำเงินให้เยอะมากนะครับ เอา คลิปนี้เช้าๆนี้ก็มาอัดคลิปนะครับขอบคุณนะครับก็อีกขอบคุณไม่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ ทีมงานน้องเทคเตอร์เนาะนะครับที่ให้โอกาสนะครับสนับสนุนนะครับทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอุปกรณ์การถ่ายนะครับ พี่เดียวนะครับพี่กิตเนาะนะครับที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกนะครับ พี่ควรนะครับ อาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ให้โอกาสนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด Subscribe นะครับกับต้าเเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผมช่อง YouTube น้อยๆนะครับ ลาไปก่อนครับอัดคลิปช่วงเช้าครับกินกาแฟนะครับผมสวัสดีครับ